สตีเฟน เจอร์ราร์ดกับแฟรงค์ แลมพาร์ดสามารถเล่นในทีมเดียวกันได้ไหม นี่แทบไม่ต่างอะไรกับคำถามโลกแตกว่าไก่กับไข่อะไรเกิดขึ้นก่อนกัน ในยุคสมัยหนึ่งทีมชาติอังกฤษเคยได้ชื่อว่ามียุคทองเป็นของตัวเอง จากการที่สามารถผลักดันกลุ่มผู้เล่นฝีเท้าระดับสูง ให้ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชาติร่วมสมัยเดียวกันได้ แฟนบอลสิงโตคำรามคงยังไม่ลืมแดนกลาง 4 คนประกอบไปด้วยพอล สโคลส์ทางฝั่งซ้าย เดวิดเบคแฮมทางฝั่งขวา และคู่กลางในฝันอย่างสตีเฟน เจอร์ราร์ดกับแฟรงค์ แลมพาร์ดความยิ่งใหญ่ของสโคลส์กับเบคแฮมในคลิปนี้เราขอละเอาไว้ในฐานที่แฟนผีเข้าใจตรงกัน เพราะใจความสำคัญของคลิปเราจะพูดเรื่องแลมพาร์ดกับเจอร์ราร์ดเป็น main course มากกว่าสำหรับมิดฟิลด์ที่สวมเสื้อหมายเลข 8 ให้กับสโมสรต้นสังกัดของตนเองเหมือนกัน ความยอดเยี่ยมในการเล่นของแลมพาร์ดและเจอร์ราร์ดถือว่าได้รับการยอมรับในวงกว้าง และถูกยกย่องอย่างสูงว่าเป็นดั่งขุมพลังงานขับเคลื่อนแดนกลางให้กับสโมสรของตนเอง สตีเว่น เจอร์ราร์ดลูกหม้อผู้น่ายกย่องก้าวขาตัวเองขึ้นมาจากระดับเยาวชนของลิเวอร์พูลโดยผ่านการเป็นเด็กขัดรองเท้าให้รุ่นพี่ตามธรรมเนียมของฟุตบอลสมัยก่อน เรียนรู้วิชามาจากเจมี่ เลดแนปในรั้วแอนฟิลด์ก่อนกลายเป็นสตีเฟน เจอร์ราร์ดที่สวมปลอกแขนกัปตันพาหงแดงบินได้สูงกว่ารุ่นพี่ ความสำเร็จทุกอย่างโดนเจอร์ราร์ดคว้ามาครองได้หมด เหลือเพียงรายการเดียวเท่านั้นที่เป็นดั่งรอยด่างพร้อยเล็กๆ นั่นคือพรีเมียร์ลีกที่เขาไม่เคยก้าวไปคว้ามาครองได้ ฟุตบอลของเจอร์ราร์ดคือฟุตบอลที่เปี่ยมไปด้วย passion ความกระหายและความมุ่งมั่น เอกลักษณ์ของสตีเฟน เจอร์ราร์ดถูกถ่ายทอดซึมซับลงไปในอณูของลิเวอร์พูลในยุคสมัยที่เขาเล่น จนแทบจะพูดได้ว่าลิเวอร์พูลก็คือเจอร์ราร์ดและเจอร์ราร์ดก็คือลิเวอร์พูลความมุ่งมั่นของเขาทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมตายยาก เมื่อเข้าไคลแม็กซ์ชี้เป็นชี้ตาย หงแดงจึงมักพลิกสถานการณ์กลับมาได้อยู่เสมอ จนเกิดเป็นเทพนิยายอิสตันบูลปี 2005 และดราม่านัดชิง FA คัพปี 2006 ขณะเดียวกันในส่วนของแฟรงค์ แลมพาร์ดเติบโตมาด้วยดีกรีสูงส่ง มีพ่อเป็นอดีตกองหลังระดับทีมชาติอังกฤษ มีคุณลุงเป็นแฮร์รี่ เลดแนปอดีตผู้จัดการทีม ซึ่งก็เลยทำให้แลมพาร์ดมีศักดินาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจมี่ เลดแนปไปด้วย เส้นทางของแลมพาร์ดเริ่มต้นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสถานที่ซึ่งเป็นแหล่งฟูมฟักนักเตะฝีเท้าดีอายุน้อยหลายคน ที่ก้าวไปเติบโตในวงการในอนาคต แฟรงค์ แลมพาร์ดเติบโตมาในแวดล้อมครอบครัวที่เป็นฟุตบอลแบบเต็มตัว แต่สำหรับแลมพาร์ดการมีชาติตระกูลเช่นนั้น มันก็ทำให้เขามักจะโดนดูถูกอยู่เสมอ เวลาที่เล่นฟุตบอลว่าเป็นเด็กเส้น เพราะเขาก้าวขึ้นมาเล่นให้กับขุนค้อนในยุคที่มีแฮร์รี่ เลดแนปเป็นกุนซือ ซึ่งความสัมพันธ์ก็คือเป็นลุงกับหลาน มันก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอข้อครหาแบบนั้น แต่แลมพาร์ดก็ใช้ฝีเท้าพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาตามลำดับ จนถึงวันสุดท้ายที่ได้ออกไปเติบโตด้วยลำแข้งของตนเอง เพราะเชลซีดึงตัวไปร่วมทีม ตอนนั้นแลมพาร์ดอายุประมาณ 22-23 ปี ถือเป็นวัยกำลังดีของนักฟุตบอลที่จะก้าวต่อไป กับเชลซีคือสโมสรที่แลมพาร์ดสร้างชื่อเสียงให้เลื่องลือออกมาได้มากที่สุด ยิ่งการได้ร่วมงานกับโชเซ่ มูรินโญ่ยิ่งขับให้แลมพาร์ดโดดเด่นเป็นอย่างมากด้วยสไตล์การเล่นแบบมิดฟิลด์ไดนาโม มีจุดเด่นอย่างการเติมเกมเข้ากรอบเขตโทษ และการยิงไกลที่หนักหน่วงแม่นยำ ตลอด 13 ปีกับเชลซี แลมพาร์ดประสบความสำเร็จครบทุกอย่างทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และยูโรปาลีก เขาสามารถกวาดมาครองได้ครบทั้งหมด ซึ่งช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ของทั้งเจอร์ราร์ดและแลมพาร์ดมันก็คาบเกี่ยวร่วมเฟรมเดียวกัน ปี 2005 เจอร์ราร์ดสร้างเทพนิยาย พาลิเวอร์พูลพลิกชนะเอซีมิลานก่อนคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปครองได้ ซึ่งมันก็เป็นปีเดียวกันกับที่แฟรงค์แลมพาร์ดพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร ส่งให้พวกเขาทั้งสองคนมีชื่อติดอันดับ 3 และอันดับ 2 ในลิสต์รางวัลบัลลงดอร์ปีดังกล่าว และกุนซือทีมชาติอังกฤษในยุคนั้นอย่างสเวนโกรันอิลิกสันก็เลยต้องปวดหัวกับการมีอยู่ของ 2 สุดยอดมิดฟิลด์อย่างพวกเขา คือถ้าว่ากันตามหน้ากระดาษการที่สักทีมมีทั้งเจอร์ราร์ดกับแลมพาร์ดมันก็แทบไม่ต่างอะไรกับการเล่นเกมแฟนตาซีแล้วมีสูตรโกง ถึงขั้นว่าพอสโคยอดมิดฟิลด์อีกคนของยุคนั้นยังต้องหลีกทางไปเล่นทางซ้าย เพื่อให้เจอร์ราร์ดกับแลมพาร์ดได้เล่นร่วมกันตรงกลาง แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็เข้าตำราว่าเสือ 2 ตัวอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันไม่ได้เพราะดาวเตะจากค่ายหงแดงและสิงโตน้ำเงินคราม ไม่สามารถปรับตัวให้เล่นร่วมกันได้เลย ตลอดเวลาที่ลงสนามเคียงข้างกันในแดนกลาง นักวิเคราะห์เกมฟุตบอลในยุคสมัยนั้นรวมถึงปัจจุบันก็ยังคงงุนงงกับปริศนาว่าทำไมยอดมิดฟิลด์ผู้ยิ่งใหญ่ 2 คนนี้จึงไม่อาจเล่นร่วมกันได้โอเวนฮาร์กรีฟซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก่อนที่ภายหลังก็ได้ผันตัวมาเป็นกูรูวิเคราะห์เกม ซึ่งก็เคยได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยฮาร์กรีฟได้เล่าเอาไว้ว่า ที่จริงแล้วการเล่นด้วยกันไม่ได้ของแลมพาร์ดกับเจอร์ราร์ดมันมีสาเหตุหลักน่าจะมาจากความเคยชินกับบทบาทการเล่นในระดับสโมสรของทั้งคู่ เพราะแลมพาร์ดในเชลซีเขามีอิสระในการเล่นสูงมากๆ สามารถเล่นได้อย่างใจต้องการโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะมีมิดฟิลด์ลูกหาบอีกคนหนึ่งที่คอยทำงานหนักอยู่เบื้องหลัง ซึ่งนั่นมันก็ไม่ต่างอะไรกับสตีเฟนเจอร์ราร์ดที่เล่นสไตล์ box to box มีอิสระที่จะเติมเกมได้จนสุด และก็ลงมาทำหน้าที่ช่วยเกมรับได้ด้วย จากแนวทางการเล่นที่ทุ่มเทเป็นธรรมชาติของเขา แต่ในลิเวอร์พูลก็มีคนคอยรับหน้าที่เก็บกวาดให้เจอร์ราร์ดอยู่ด้วยเช่นกัน ไม่ต่างกับแลมพาร์ดที่อยู่เชลซี ทีนี้พอนักเตะ2คนที่เคยชินกับอิสระในการเล่นแบบเต็มเหนียว ต้องมาเล่นด้วยกันเป็นคู่กลาง2คนทำให้หลายครั้งพวกเขาสับสนกับบทบาทการเล่นซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าให้อธิบายแบบเห็นภาพก็คงประมาณว่า ต่างคนต่างก็มุ่งมั่นจะเล่นดันสูงเติมเกม ตามความเคยชินเวลาเล่นให้กับสโมสร ประกอบกับ formation การเล่นของอังกฤษยุคนั้นยังเป็นแบบคลาสสิก 4-4-2 ทำให้เมื่อคู่มิดฟิลด์ต่างคนต่างขึ้นสูง เวลาโดนตัดบอลทำให้บอลทะลักเข้าแดนหลังเร็วขึ้น เพราะไม่มีผู้เล่นที่คอยเป็นด่านหน้ากรองบอลในตำแหน่งตัวรับเหมือนอย่างที่แลมพาร์ดและเจอร์ราร์ดเคยชินตอนเล่นให้กับสโมสร ซึ่งหากมองมุมนี้ก็ต้องบอกว่าโอเวนฮาร์กรีฟอ่านขาดจริงๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปตามที่เขามองอยู่พอสมควร ในโลกแห่งความเป็นจริง เจอร์ราร์ดเคยเกือบจะได้ย้ายไป featuring กับแลมพาร์ดที่เชลซีแล้ว เพราะตอนนั้นกระแสข่าวลือหนาหูมากว่าโชเซ่มูรินโญ่ต้องการเจอร์ราร์ดจริงๆ ซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าสองคนนี้ได้เล่นร่วมกันในเชลซีภายใต้การ control ของโชเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสจะเขย่าส่วนผสมระหว่าง2ดาวเตะคู่นี้ให้กลมกล่อมลงตัวได้ดีแค่ไหนกัน แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือแม้พวกเขาจะไม่เคยเล่นร่วมสโมสรเดียวกันทว่าในแพลตฟอร์มเกมฟุตบอลฟีฟ่าออนไลน์ 4 ผู้เล่นสามารถนำสตีเว่น เจอร์ราร์ดกับแฟรงค์ แลมพาร์ดมาร่วมผนึกกำลังได้ตามปรารถนา โดยล่าสุดทางเกมได้ทำคลอดคลาสใหม่ที่มีชื่อว่ากัปตันคลาสออกมา ซึ่งมันก็เป็นการรวมเอาเหล่ายอดนักฟุตบอลที่เป็นกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่มารวมไว้ด้วยกัน และแน่นอนว่าทั้งแลมพาร์ดกับเจอร์ราร์ดก็ถูกบรรจุอยู่ในคลาสนี้ด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย โดยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนสิงห์บลูหรือหงแดง แน่นอนว่าก็ไม่ควรพลาดที่จะคว้ามาไว้ในการครอบครองเป็นอันขาด หรือถ้าจะเอาแบบเล่นใหญ่ก็ทำ full ทีมชาติอังกฤษ จับทั้งเจอร์ราร์ดและแลมพาร์ดยัดคู่กลางเป็นตัวทำเกม หาตัวรับดีๆสักตัวมาคอยซ้อน แล้วลองดูว่าผลลัพธ์มันจะยอดเยี่ยมอย่างที่เราจินตนาการไว้หรือไม่ และเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อย่ามัวรอช้า รีบเข้าไปโหลดแล้วเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online 4